ลูกค้าจะไม่คิดมากเลยเรื่องการจ่ายเงิน ถ้าเกิดเขาอยากซื้อสินค้าด้วยตัวเขาเองนะคะคุณ วันนี้คุณสามารถทำให้ลูกค้าอยากซื้อของด้วยตัวของลูกค้าเองกันได้บ้างหรือยังคะ เหตุผลที่ลูกค้าจะต้องซื้อของด้วยตัวเขาเองนั่นคือ 1 เขาต้องมีความอยากสุดๆ เขาต้องมีความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเด่น อยากครอบครองนะคะคุณ วันนี้สินค้าของคุณ คุณขายส่งออก คุณสามารถทำให้ลูกค้าอยากครอบครองสินค้าชิ้นนั้นนั้นได้หรือยังคุณคะ วันนี้สินค้าส่งออกคุณเป็นอะไร สินค้าส่งออกคุณเป็นขายเป็น bulk ขายเป็นยกตู้ ขายเป็น packaging ยังไงบ้าง คุณสามารถทำให้ลูกค้าต้องการทั้งหมดที่คุณเสนอได้หรือยังคะ ไม่ยากนะคะคุณขา วิธีการก็คือลูกค้าจะตัดสินใจซื้อของกับคนที่เขารัก และเขาไว้ใจนะคะคุณ ทันทีที่เขารักแล้วไม่ใช่ว่าคือต้องรักในเชิงชู้สาวนะคะคุณ เขารักคุณ เขาเอ็นดูคุณ เขาห่วงใยคุณ และเขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนตัวคุณนั่นเองนะคะ ที่เรียกว่าลูกค้ารักนะคะ การที่ลูกค้าจะรักเราได้เนี่ย เราจะต้องแสดงความเป็นตัวตนของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเราจะมีกลุ่มลูกค้าเป็นของเราเองนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกวันนี้หากจะขายของคุณจะต้องมีลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ ลูกค้าที่ออกมาในแนวคุณ character เดียวกับคุณ เขาก็จะซื้อของแล้วก็ support สินค้าในแนวของคุณนั่นเองนะคะคุณขา นี่คือวิธีการแรกค่ะ และวิธีการที่ 2 คือ หากลูกค้าเขาอยากควักกระเป๋าเงินซื้อของด้วยตัวเขาเองนั้น เขาจะมีความสุขมากกว่าที่เขาจะโดนบังคับ ฉะนั้นการบังคับลูกค้าซื้อของหมดไปแล้วนะคะ ยุคนี้เอาละค่ะ ไม่มีทางทำได้อีกต่อไปแล้วนะคะคุณ ฉะนั้นคุณต้องรู้วิธีการที่จะทำยังไงให้ลูกค้าเขาตัดสินใจซื้อด้วยตัวของเขาเองให้ได้นะคะ ก็คือเขาจะซื้อของจากผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณ วันนี้คุณออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญให้กับลูกค้ากันได้บ้างหรือยังคะคุณขา ไม่ว่าคุณจะขายอะไรอยู่ ขอให้คุณเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น อย่างที่ชนิดว่าลูกค้าถามมาคุณต้องตอบได้ ไม่ใช่ลูกค้าถามมาวันนี้ แล้วคุณตอบอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งมันจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณขา และข้อที่ 3 ที่ยังไม่มีใครบอกคุณ ส่งออกมันง่ายจะบอกคุณในวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าต่างประเทศนั้น สิ่งที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเร็วที่สุดก็คือ ถ้าคุณสามารถเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าได้ในยามที่เขาต้องการตัวคุณนะคะคุณ การแข่งขันการส่งออกวันนี้มันเป็นการแข่งขันในการแย่งลูกตาของลูกค้าในการที่มาดู product คุณ ในการที่มาดูสินค้าดูหน้าจอของคุณนะคะคุณ ถ้าวันนี้คุณยังไม่สามารถแย่งลูกตาสายตาลูกค้าได้ แล้วคุณคิดหรือคะว่าลูกค้าเขาจะสนใจในการตัดสินใจควักกระเป๋าเงินมาซื้อสินค้าของคุณนั่นเองนะคุณขา เซนมีไลฟ์ดีๆอย่างนี้ทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่อง TikTok Ajintaizen แล้วก็ช่อง Facebook ส่งออกมันง่ายนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ ชอบไลฟ์นี้ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นห่วงใครนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆคุณได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้ ช่วยกันแชร์ได้เลยค่ะคุณค่ะ และเจอกันค่ะ ส่งออกมันง่ายค่ะ